โอ้เสียงดังมากเลยนะคะ
สุดยอด
ถูกต้องนะคะเห็นป้ายไฟมากมายขนาดนี้นะคะ
ครับ ครับผม
ถือนิดนึงนะครับ แน่นอนนะคะวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะคุณอุดมนี่คือใครคะ
เดี๋ยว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 
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณอุดมเนี่ยพี่โน้ตอุดมเหรอคะ
พี่ พี่ พี่โน้ตจะมาร้อง
นี่แฟนคลับโน้ตอุดมเหรอคะ
เดี๋ยว คือไงวันนี้โชว์เพลงตดใส่พัดลมอย่างเงี้ยเหรอ นะป้าลำปั๊มปั๊มอย่างเงี้ยเหรอบ้าเขาเรียงกันถูกอยู่แล้วเมื่อกี้นี่เออ
คืนนี้ไปก่อนเออ ต้องเป็นอันนี้
เป็นนี้อ่ะต้องโดมโดมนี่โอโอโอมานี่โอนี่นี่
นะคะ นี่ เออ ถือนะคะ
ฮะ ฮะ
มดนี่ใครคะ
ฮะ
นี่ได้แฟนคลับมดมดนี่ใครอะ
มดดำเหรอไม่ได้
มดเดอะสตาร์นี่เขามีเหรอยังไม่เคยมด
ไม่มีนะที่ผมติดตามมาสิบปีไม่มีใครชื่อมดนะ
เหรอ
ถ้ามดดำเนี่ยต้องรอแชร์แต่เช้านะ พูดจะลำบากไม่น่าร้องด้วย
เอา เอาให้ถูกไหม
อ่ะต้องเป็นนี่
นี่
นี่อ่ะนี่ครับพี่แปม
นะคะ ดูมีนี่ใครฮะ
เออช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
ดูมีใครวะเดอะสตาร์มีชื่อดูมีด้วยเหรอ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวถามจริงเราเรียนอักษรจริงเหรอ เราเราไม่น่าผิดกว่าใครเลย
แน่นอนแบบนี้นะคะวันนี้มามีเพลงใหม่
นี่ เพลงใหม่
ล่าสุดฉลองการอ๋อครบรอบสิบปีของ The Star นะคะเป็นหนึ่งในสิบ
ถูกต้องเขาก็มีเป็นอัลบั้มพิเศษ ten อะไรนะ ten Love Song
อ่าถูกไหม
ใช่ไหม ten years of love ten Love Song อะไรล่ะนี่ก็มั่วเนี่ย ขอโทษขอโทษ
แย่แย่
ten Love Song เออ
แย่กว่าดูมีใช่ไหมอีกอ่ะ นะอ่ะ
แล้วยังไงแล้วยังไง
เป็นหนึ่งในศิลปินที่ร่วมแจมในอัลบั้มนี้นะคะวันนี้เอาเพลงมาฝากเรานะคะหนึ่งหัวใจจากน้องโดม
ครับผม
จารุวัฒน์นะคะ
วันที่ไม่มีใคร ในวันที่โลกมันเปลี่ยนจนฉันไม่เหลืออะไร ในวันที่ดาวและดวงอาทิตย์ก็มืดลงไป ไม่เหลือแม้แสงใดๆที่ส่องทาง ร้อนหรือหนาวเพียงใด มีมือของเธอที่จับมือฉันไม่ก้าวเดินไป เพียงเธอผู้เดียวที่อยู่ข้างฉันไม่ทิ้งกันไป จะทุกข์หรือท้อเพียงใดก็พร้อม อยู่เคียงข้างฉัน จากหนึ่งหัวใจ รักของเธอช่วยต่อลมหายใจ วันนี้แม้ต้องผ่านเส้นทางที่แสนยาวไกล จะไม่กลัวนับจากนี้ แค่หนึ่ง หัวใจ ก็พอทดแทนทุกอย่างที่หายไป เพียงแค่เธอยังอยู่ตรงนี้ที่ข้างๆใจ ที่อยู่เพื่อเธอ ด้วยทั้งหัวใจ ชีวิตไม่เคยแน่นอน ไม่ใช่ทุกตอนที่เราจะยิ้มได้เหมือนดังใจ แต่แม้เรื่องราวจะดีจะร้ายสักเท่าไร ก็รู้ว่าจะมีใครที่พร้อม อยู่เคียงข้างกันจากหนึ่งหัวใจ รักของเธอช่วยต่อลมหายใจ วันนี้แม้ต้องผ่านเส้นทางที่แสนยาวไกล จะไม่กลัวนับจากนี้ แค่หนึ่งหัวใจ ก็พอทดแทนทุกอย่างที่หายไป เพียงแค่เธอยังอยู่ตรงนี้ที่ข้างๆใจ ที่อยู่เพื่อเธอ ด้วยทั้งหัวใจ จะตอบแทนเธอ หมดทั้งหัวใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุดยอดสุด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยอด
หนึ่งหัวใจหนึ่งหัวใจ
เอ้า เอ้า
หนึ่ง
เดี๋ยว
เห็นเห็นป้ายไม่ได้เลยอ่ะแต่ละช่วงนี้
อะ แหม แหมมีอะไรเลยยกเราแล้ว แล้วระดับแกนนำอ่ะ โดมขอบคุณมากโอ้โหสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีน้อง
สวัสดีครับ
โดด้วย
ดอมนะค
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับโดมสู่
ะ
Bangroom ได้มาเจอเจอกันแล้ว
วันนี้พี่ ใช่วันนี้พิเศษวันนี้คุณพ่อคุณแม่มาเชียร์ในสตูดิโอ
ครับ
สวัสดี
ด้วย
ครอบครัว
คุณพ่อคุณ
สวัสดีนะค
ครอบครัวเลยคร
แม่ด้วยนะครับ
ะน้อังชายด้วย
บ
นี่
น้องชายหน้าเหมือนโดมมากเลยเนาะ
ใช่
เออ
นี่มามีแฟนหรือยังน้องชายมีแฟนยัง
ถามว่าต้องถามเขา
มีแฟนหรือยังครับตอนนี้
อ่า
ละเห็นว่าตอนพี่โดมประกวดเห็นว่าดิวดิวใครอยู่เหมือนกันเนี่ยฮะ เออจะ
มีดิวมีดิว
เห็นว่ามีแซวๆกันอยู่คนที่ประกวดกับโดมนั่น
เหรอ
ใช่ครับ
แหละ
วิไลจังเลยอ่ะ เวทีนี้เนี่ยไว้ใจไม่ได้เลยสักคน
ผมแซวเล่นผมแซวเล่นกันไม่ได้อะไรอย่างนั้นพูดถึงเพลงนี้ดีกว่าเป็นไง
นะคะ ใช่
ครับ
ชอบกันไหมครับโดมร้องเพราะไหมครับ
ขอบคุณมากครับ
คุณแม่ครับร้องเพราะไหมครับ ครับ
อ่
ค่ะ
ผมเอ๊
า
อยู่แล้วสิวันนี้มาให้กำลังใจขนาดนี้
ถูกต้องแต่น้องโดมร้องเพลงอะไรก็
ขอบคุณครับ
ถูก
พอ
ขอบคุณ
ต้อง
นะคะคิดว่าเพลงนี้ทำไมเขาถึงเอ่อเจาะจงเป็นเรา
มากครับขอบคุณครับ
อืม
ด้วยเนื้อหาด้วยครับเนื้อหาเพลงนี้มันเขียนมาจากจากตัวผมด้วยส่วนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะว่าแบบเท่าที่ดูแบบเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลในชีวิตเนี่ยมันมีอะไรที่สอดคล้องกับเนื้อเพลงนี้อยู่
ค่ะ
อืม
ใช่คือมันผ่านเรื่องราวร้ายๆมาได้เพราะว่ากำลังใจจากทุกๆคน
เออ อ๋อนะคะ
ครับผมน่าจะถ่ายทอดออกมาได้
อืม
ค่ะ
ดีแล้วก็ออกมาดีจริงๆนะครับ
ตอนฟังเพลงกาลเวลาของพี่กันอยากไปร้องเพลงนั้นแทนบ้างไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีอารมณ์อยากดอยบ้างแต่ว่ามีจิตสำนึกนิดนึง
เดี๋ยว มีจิตนะ
ครับผม
เบาๆดีกว่า
เดี๋ยวอ่าอ่าอ่า
ครับผม
กันต่างคนก็ต่างมีเพลงของตัวเองอย่างนี้
ใช
ใช่ค่รับ
เออนะครับ
อ่ะนั่นเพื่อเพลงนี้ตอนตอนเห็นเนื้อหาเป็นครั้งแรกแล้วอู้เรารู้สึกประทับจิตประทับใจยังไงบ้าง
ชอบครับชอบมากคือชอบตั้งแต่เนื้อเพลงแล้วก็เมโลดี้ด้วยดนตรี
ค่ะ
ครับ
ด้วยคือฟังแล้วมันมันเป็นตัวเรามากที่สุดแล้วครับผมแล้ว
อ่า
ค่ะ
ก็ฟังแล้วก็ชอบเลย
เอาแล้วแบบนี้ตอนที่ไปเข้าห้องอัดเนี่ยเรามีแบบขอแบบเพิ่มเติมตรงนู้นตรงนี้แล้วแบบมีส่วนร่วม
เออ
มีครับมีก็จริงๆก็เวลาแบบพวก
ยังไงบ้างปะ
ไลน์ ad-lib ต่างๆเขาก็ให้เรา
ครับผม
แบบคิดเต็มที่เลย
ค่ะ
คือปล่อยโอกาสอยากใส่ตรงไหนเราใส่ได้เลยใส่ขนาดว่าร้องสดก็ไม่เหมือนตอนนั้นแล้วนะ
คอรงคอรัสอะไรเงี้ยใส่เต็มที่ได้
ใส่หลายจุดมาก
เออฉันอยากรู้จริงๆอยากรู้มานานแล้ว
ครับ
นักร้องที่แบบ
ใช่ไหม
ad-lib แบบใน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 เวลาอัดเออ
ครับ มันไม่มีเนื้อเพลงอยู่แล้วไงใช่ไหม
ครับ
เวลาไปโชว์จริงเคยลืมบ้างปะ
เออ
มันก็จะแบบไม่
แล้วแต่ feeling อย่างเงี้ยเหรอ
ก็อาจจะมีลืมบ้างแต่ว่าใช่แล้วแต่ feeling
เอาอุยตายโหงตรงนี้ต้อง ad-lib ดีกว่าอย่างเงี้ย
<laughs> ก็เปลี่ยนเปลี่ยนแทนเปลี่ยนเป็น ad-lib อย่างอื่นแทนอะไร
อ๋
อ๋อ
อย่างงี้ครับ
อ
ทุกอย่างมันสามารถพลิกแพลงได้หมดใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อแต่ว่าก็ยังเพราะเหมือนเดิมแหละ
ดี นี่
ขอบคุณมากครับ
มิวสิกวิดีโอเป็นไงเห็นว่าถ่ายทำไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับก็ on air เรียบร้อยแล้วด้วย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ผมก็สนุกสนานดีสวยงามเพราะว่า
สวยงามสวยงามตามท้องเรื่องเหมือนเดิม
อย่างของผมก็ก็ถ่ายเฉพาะ lip sync ส่วน lip sync ไปแล้วก็มีพระเอกนางเอก
ครับ
เอ็ม วี มาเล่นให้
ค่ะ
ครับผม
มีพี่นุชด้วย
นุชไหนอ่ะ
พี่นุชหวานใจพี่ตู่
อ๋อ
พี่ตู่ภพธร
อ๋อ
พี่นุชคุณนุชน่ารักเลย
คุณนุชคุณนุชน่ารักมากก็ขอบคุณมากๆครับ
พี่ตู่ไหนพี่ตู่นก
ครับผม พี่ตู่ภพธร
พี่ตู่ภพธร
หัวใจพี่ตู่คือเปียนุชปานประดับไหมเหรอ
อะ ไม่น่าไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
คนละตู่ครับ
นะครับฮะ
ดีนะไม่ล่าถึงพี่ตู่นันทิดาครับผม
อันอันนั้นเรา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 ก็รู้ผิดชอบชั่วดีเหมือนกัน
โอ้โห
พี่ตู่พี่ตู่นพพลเนี่ยผมหงอกพอๆกับพ่อผมเลยไม่น่าจะเป็นท่านนั้นไม่น่า
ทำไม
ครับผม
จะเป็นท่านนั้น
ล่ะเปียนุชปานประดับเขาไม่ดียังไงกระเทยยุคฉันเนี่ยทำจมูกทุกครั้งจะบอกจมูกเปียนุชนะจ๊ะ
ดีมากๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นุชไม่น่าโอเค อยากสวยเหมือนพี่นุชอย่างเงี้ยฮะ
เออ
ครับผม
เออว่าแต่วันนี้โดมมาเนี่ยต้องมีหนึ่งเพลงที่คนทางบ้านเนี่ย
นะคะ ถูกต้อง
request มาให้โดมได้ร้องให้ฟัง
ได้ครับยินดีเลยครับ
นะครับ
เพลงอะไรก็ได้ต้องร้องให้ได้อาจจะเป็นเพลงเทพธิดาดอย
อ๋อ
ของคุณหมอพันธิวา
อ่า
ลิ้นจี่หน้าหอเราได้ไหมลิ้นจี่หน้าหอเราได้ไหม
อะไรนะ ไม่ใช่นะ
อาจจะคนละค่ายครับคนละค่าย
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราให้น้องเขาเป็นคนเลือกดีกว่าน้องปูอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับน้องปู
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะชื่อจริงพงศิษฐ์คัมภีร์ด้วยนะครับปู
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
น้องปูไม่ทราบว่าบอลลูนตกในป่าออกมาได้หรือยัง
ไม่ใช่แล้วปูโลกเบี้ยว
ผิดปูอีก
ถ้ายังไม่ออกทบัตรนี้เป็นปุ๋ยไปแล้ว น้องปูน้องปูมีอะไรอยากจะทักทายกับพี่โดมเขาไหม
อ่า
สวัสดีค่ะพี่โดม
สวัสดีครับน้องปูครับ
โอ้นี่เหมือนเดิมเลยนะปู
ปูโทรมาจากจังหวัดอะไรคะปู
อยู่บุรีรัมย์ค่ะ
โอ้
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
เป็นกอง
นี่โทรมาโทรมาจากในปราสาทหินพนมรุ้งเลย
โอ้โห
นะคะ
สัญญาณแรงอย่างนี้เลยฮะ ยินดีที่ได้คุยกับน้องปูนะน้องปู
ใช่
วันนี้น้องปูอยากจะ
ค่ะ
request เพลงอะไรให้พี่โดมเขาร้องให้ฟังครับ
โปรดเธอรักค่ะ
อ
โปรดเถิดรัก่
โอ๊ย
า
ค็อกเทล
เออ
เคยมีโอกาสได้ร้องเพลงนี้ป่ะโดม
เคยได้ร้องครั้งหนึ่งครับในงาน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เราก็นานมาละ
แต่ว่าไม่ได้ว่าได้โชว์กันบ่อยๆเพลงนี้
ใช่ไม่ได้ไม่ไม่เคยโชว์บ่อยครับเพลงนี้ร้องแค่ครั้งเดียวเอง
ซึ่งงานนั้นไม่แบบเป็นงานเราไม่ได้ถ่ายทอดมันงานสมโภชลูกนิมิตที่ตรง
ถูกต้อง
อ๋อ
ครับไกลมาก
สิงห์บุรี
ครับผม
คือฝั่งรุ่นนิมิตแต่ร้องเพลงโปรดเถิดรัก <laughs> เข้ากับงานตรงไหนอ่ะวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีเลยจะได้ฟังกันแล้วนะครับผมแบบที่
ครับ
on air กันไปทั่วประเทศด้วย
ถูกต้อง
ขอบคุณน้องปูด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับปู
ค่ะ
ขอบคุณครับ
thank you ค่
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
ะ
ครับ
แค่นี้ดีกว่า
แสงมันส่องลอดทะลุทุกประตูยังคะตอนนี้
<laughs> เดี๋ยวอาจจะไม่ยังไม่ถึงเวลาเพลาเย็นขนาดนั้น
อ๋อเหรอโอ้ยอยากฟังมากอยากฟังมาก
อยากฟังเหมือนกัน
นะคะเพลงนี้โปรดเถิดรักถ้ามาถ่ายทอดโดยน้องโดมจะเป็นอย่างไรนะคะอ่ะฟังกันเล
ขอบคุณครับ
ย
รู้ดีว่ามันก็จบไปนานแล้วแต่ใจยังคงคิดถึงใจยังคงต้องการ รู้ดีว่ามันต้องใช้เวลา แต่ใจยังคำนึงถึงใจยังคงต้องการนานเท่าไร แต่ดูเหมือนว่ามันยังไกล และดูเหมือนเวลาไม่เคยทำมันให้จาง บอกหน่อยเถิดรักบอกว่าเป็นเช่นไร ฉันไม่เคยรู้ว่าทำไมฉันไม่เคยเข้าใจอะไรทำไมเมื่อมีรักฉันจึงต้องช้ำใจ หากเป็นอย่างนั้นขอได้ไหมให้ฉันไม่รักใคร อีกเลย ครั้งหนึ่งฉันเองก็เคยออกตามหาแต่ว่ามันก็ต้องผิดหวัง เมื่อปลายทางของฉันนั้นว่างเปล่ารู้ดีว่าเธอคงไม่ย้อนมาแต่ฉันยอมทุกอย่างยอมทำทุกทางให้เธอย้อนคืนมา นานเท่าไร แต่ดูเหมือนว่ามันยังไกล และดูเหมือนเวลาไม่เคยทำมันให้จางบอกหน่อยเธอรักบอกว่าเป็นเช่นไร ฉันไม่เคยรู้ว่าทำไม ฉันไม่เคยเข้าใจอะไรทำไมไม่มีรักฉันจึงต้องช้ำใจ หากเป็นอย่างนั้นขอได้ไหม บอกมาว่ารักคืออะไร บอกมาได้ไหมเป็นยังไง บอกมาได้ไหม นานเท่าไร นานแค่ไหน แต่ดูเหมือนว่ามันยังไกล และดูเหมือนเวลาไม่เคยทำมันให้จาง บอกหน่อยเถิดรักบอกว่าเป็นเช่นไร ฉันไม่เคยรู้ว่าทำไม ฉันไม่เคยเข้าใจอะไรทำไมเมื่อมีรักฉันจึงต้องช้ำใจ หากเป็นอย่างนั้นขอได้ไหมให้ฉันไม่รักใคร บอกหน่อยเถิดรักบอกว่าเป็นเช่นไร ฉันไม่เคยรู้ว่าทำไมฉันไม่เคยเข้าใจอะไรทำไมเมื่อมีรักฉันจึงต้องช้ำใจ หากเป็นอย่างนั้นขอได้ไหม บอกมาได้ไหม ฉันยอมทุกอย่างแค่ฉันไม่ต้องรักใคร Yeah.
ดีงาม
ขอบคุณครับขอบคุณ
อลามหลู่
ไม่จำเป็นต้องร้องเพลงตัวเองจริงนะครับ
ครับ
นะคะ
<laughs> ปูมันคนเดียวอยู่ที่บ้านเนี่ยโอ๊ย ไม่โดน ไม่โดนอีกแล้วนะครับผม
ครับ
น้องๆเป็นไงเพราะไหมเพลงเมื่อกี้โปรดเถิดรักนะครับผมโหเพราะทุกเพลง
เพราะนะคะตอนนี้ค็อกเทลได้เครื่องวงค็อกเทลได้เครื่องแล้ว
ว่าทำได้ดีเกินไป
ถูกต้องนะคะ
ทำได้ดีเกินไป
อ่ะตอนนี้ต้องพูดถึงอัลบั้มเอ่อพิเศษนะคะ
ครับผม
ten years of love พูดถูกใช่ไหมคะเอ่อ
ใช่ครับ ถูกครับถูกครับ
ไม่ใช่ ten Love Song ไม่ใช่ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับผม ten Year Love Song นี่เป็นไงบ้างฮะสำหรับ
นะครับ อ่า
อัลบั้มนี้
ten years of love ครับ พี่โบ
ขอซ้ำอีกสักดอกหนึ่ง
พี่ขอโทษ ten years of love
ครับผม
ค่ะ
อัลบั้มชุดนี้มีความอยากพอได้แล้วนะครับ
ก็อ่ะชื่อชื่อก็อ่า
แน่นอนว่าเป็นเพลงรักแน่นอนแต่ว่าจะเป็นเพลงรักอัลบั้มเพลงรักที่น่าสนใจกว่าอัลบั้มอื่นยังไง
ครับ
อ่า
บ้าง
คือมันเป็นเพลงรักที่มีความรักบวกๆหลากหลายรูปแบบเพราะ
ค่ะ
ครับผม
ว่าทำออกมาเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบรายการสิบปีเดอะสตาร์
อ๋อ
อ๋อ
อ่าแล้วก็
จะเป็นไปได้ด้านบวกซะเยอะ
ถูกต้องครับแต่ว่าแล้วแต่ว่าจะเป็นด้านบวกด้านไหนอย่างพี่กันก็เป็น
ใช่
ครับ
ด้านแบบว่าช่วงเวลาที่มันดีๆเท่าที่ผ่านมา
อ่าอ่า
อ่าการเวลาอย่างเงี้ย
ของผมก็จะเป็นแง่ของกำลังใจ
อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะได้ได้ยินคนอื่นๆคนไหนมาร้องเพลงใน
ครับผม
โอ้
เออ
อัลบั้มนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีอีกหลายคน
เลยฮะ
ครับผม
แต่ว่าต้องรอติดตามบอกไม่ได้จริงๆก็จะมีแบบว่ามี
คนละแค่หนึ่งเพลงเท่านั้นเลยใช่ไหม มี duet ไหม duet
อ่าเดี๋ยวต้องรอดูอ่ารอดูรอดูครับ
อ่าไม่แน่ไม่แน่
ซึ่งอาจจะมีพี่มามาลองด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะเขาก็อยู่มาสิบปี
ไม่เป็นไรดีกว่าไม่เป็นไรดีกว่าเพราะล่าสุดเนี่ยดูพี่ม้าเนี่ยชุดเปิดมาก
ครับผม
ชุดแกผ่าถึงนี่เลย
วีคล่าสุด
ใครจะไปรู้
ดูแล้วใจไม่ค่อยดีเลย
พี่มาพี่โจและพี่เอกกี้อาจจะมาเออขอสักซิงเกิลหนึ่งเพลงเอ่อ cover เพลงไม่เท่าไหร่ของ ทีสเกิร์ต
เฮ้ยน่าดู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 อันนี้น่าดูเอา
ครับ
ก็ต้อง
อันนี้ฝากไว้ถึงผู้ใหญ่ไม่แน่แต่ว่า
อ้าวต้องติดตาม
ครับผม
อัลบั้มนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ที่ปล่อยออกมาน่ะแต่ละเพลงก็ถือว่ากระแสดีมากๆ
นะคะ
ครับ
นะ
นะคะ
ผมขอบคุณ
ครับผม
ก็เดี๋ยวจะทยอยมีเพลงอื่นๆมา
มากครับ ทยอยมาให้ฟังใช่ครับผม
จนครบสิบเพลงเลย
ถูกต้องครับ
ครับผม
น้องดีร้องเขาด้วยกับเขาด้วยป่ะลูก
ฮะ
น้องดีหนูร้องด้วยป่ะเอา
อ๋อ
อ่า ก็เหมือนกัน
มีเหมือนกันมีเหมือนกันอย่าง
อ่า
นี
งี้
่
วันนี้มา
วันนี้น้องดีก็มาเยี่ยมเยียนรายการเราเหมือนกันแต่ว่าขอไม่เข้ากล้องวันนี้
ต้อง ใช่
ครับผม
รังเกียจเรา อ๋ออ๋อไม่ อ๋อเอาเต็มเต็มเลยนี่หว่า
อ่าอันดับหนึ่งอันดับสามแล้วอันดับสองก็ไม่เขาไม่มาด้วยเหรอ
อ๋ออันดับอันดับอันดับสองใครอะฮะทำไมอะ
แกงส้ม
อ่า
ทำไมฮะ ทำไมส่วนตัวหรือเปล่าส่วนตัวหรือเปล่าคนนี้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อ่า
เมื่อเขามาฉันจะไปนะ อยู่ไม่ไหวแฟนคลับเยอะเหลือเกิน
อ่าโอเคนะคะยังไงติดตามฝากด้วยสำหรับ
ครับ
ซิงเกิลทั้งหลายแหล่จากอัลบั้ม ten years of love นะคะ
ครับผม
รวมไปถึงซิงเกิลหนึ่งหัวใจของโดมด้วยโอ้ถ้าแฟนอยากดาวน์โหลดเพลงนี้
ครับผมดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์เก้าเก้าแล้วกดโทรออกครับหรือ
ครับผม แน
นี
ว่า
่
่
ทาง iTunes ก็ได้
ก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ดาวน์โหลดได้เหมือนกันแล้วก็แอปพลิเคชันใหม่ล่าสุดเลย เค เค Box ครับ
เค เค Box นี่เขาบอกง่ายเหมือนกัน
ง่ายครับคือมันเหมือนเข้าไปฟังเพลงแล้วก็แล้วก็จัด playlist เพลงได้โหลดเพลงมาฟังแล้วก็
เหรอ
บางทีจะมีศิลปินเข้าไปเปิดเพลงด้วย
โอ้โห
เข้าไปฟังเพลงร่วมกับศิลปินได้
คือแบบนี้ก็คือเพลิดเพลินกันทั้งวันมียัง เค เค Box
มีแล้ว
เหรอดีป้าดีป้า ดีใช่ไหม นะคะอ่ะยังไงวันนี้ขอบคุณน้องโดมมากนะค
ขอบคุณมากครับขอบ
ขอบคุณมากครับ
ะ
คุณมากครับขอบคุณครับ
แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับของน้องโดมทุกคนด้วย
เย้ อ่ะ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องบีด้วยนะครับผม
เดี๋ยวมี เดี๋ยววันหลังมีข่าวสารเลยแวะมาบอกกล่าวกันที่
ได้ครับ
ใช่
Bangroom นะคะ
แล้วก็เดี๋ยวถ้าไม่พลาดโอกาสเดี๋ยวคราวหน้าเอา ดี วี ดี มาคืนนะ
ครับผม
ไปเจอน้องโดมสัมภาษณ์มายืมไปปีนึงแล้วไม่คืนเลย
ฉันจำได้ว่าอ๋อเออมีมีหนังของฮีโร่ของแกก็อยู่กับฉันเหมือนกัน
ใช่ใช่ยืมกันไปยืมกันมาอย่างเงี้ยเอาไว้คราวหน้ามาเจอกับน้องโดมได้ใหม่นะฮะตอนนี้เดี๋ยวพักเบรกโฆษณาก่อนแป๊บเดียวนะ
ได้ครับ
เย
ครับ
้
Life Sing Life Request.